เป้าหมายของการผ่าตัดมะเร็งทางนรีเวชโดยทั่วไปเราก็ต้องการที่จะเอาเนื้องอกออกให้ได้มากที่สุด โดยทั่วไปแล้วมะเร็งทางนรีเวชที่สามารถรักษาโดยการผ่าตัดได้ เช่น มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก มะเร็งมดลูก มะเร็งรังไข่ มะเร็งท่อนำไข่ มะเร็งปากมดลูกในระยะเริ่มต้น รวมถึงมะเร็งปากช่องคลอด และก็มะเร็งช่องคลอดในบางระยะ แพทย์ก็จะให้ข้อมูลในเรื่องของตัวโรค การรักษารวมถึงการผ่าตัด ตลอดจนภาวะแทรกซ้อนต่างๆ หลังจากนั้นก็จะมีการตรวจร่างกาย ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ ตรวจทางรังสีตามความจำเป็น หรือบางรายอาจจะต้องมีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หากมีโรคประจำตัวที่อาจมีผลต่อการผ่าตัด ก็จะมีการปรึกษาทางอายุรแพทย์ร่วมดูแลด้วย รวมถึงจะมีการให้คำแนะนำเรื่องการเตรียมตัวก่อนผ่าตัด การงดน้ำงดอาหาร การเตรียมลำไส้ ประวัติการแพ้ยาแพ้อาหาร การทบทวนประวัติการใช้ยา รวมถึงการหยุดยาบางอย่างก่อนการผ่าตัด และมีการปรึกษาทางวิสัญญีแพทย์ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดกับผู้ป่วยก่อนผ่าตัด เป้าหมายของการผ่าตัดมะเร็งทางนรีเวชเนี่ย โดยทั่วไปเราก็ต้องการที่จะเอาเนื้องอกออกให้ได้มากที่สุด หากว่าตัวโรคก้อน การกระจาย ตำแหน่ง รวมถึงความรุนแรงของโรคอยู่ในเกณฑ์ที่พอจะผ่าตัดส่องกล้องได้ การผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยก็จะทำให้การฟื้นตัวเร็ว แผลมีความสวยงาม แผลขนาดเล็ก การเสียเลือดน้อย รวมถึงระยะการพักฟื้นที่น้อยกว่า ผลข้างเคียงจากการผ่าตัดอย่างเช่นว่าการบาดเจ็บต่ออวัยวะภายในช่องท้อง การเสียเลือด การติดเชื้อ การเกิดแผลอักเสบหรือว่าแผลแยก ส่วนมากหากเรามีการเตรียมตัวผู้ป่วยก่อนการผ่าตัดที่ดี ก็จะลดผลกระทบต่างๆเหล่านี้ลงได้ครับ สำหรับหลังการผ่าตัดส่วนใหญ่แล้วก็ยังไม่อยากให้ทำกิจกรรมอะไรหนักๆนะครับ ก็ยังไม่อยากให้ยกของหนักกระทบกระแทกบริเวณแผลผ่าตัด รวมถึงต้องคอยสังเกตอาการตัวเอง หากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เช่น มีไข้สูง ปวดแผลผ่าตัดมากกินยาอะไรต่างๆ ที่คุณหมอให้มาแล้วไม่ดีขึ้น ก็แนะนำมาพบแพทย์เพื่อดูแลเป็นกรณีพิเศษนะครับ